สวัสดีค่ะ หมอดาวแพทย์หญิงฉัตรดาวจางวางกรค่ะ แฮชแท็กคุณหมอพริตตี้เองนะคะ เราอยู่ในลดความอ้วนชวน Fit and Firm ค่ะ ถ้าคุณคิดว่าสาระดีๆจากคุณหมอพริตตี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แพทย์หญิงฉัตรดาวคนนี้สร้างสรรค์คลิปดีๆให้พวกเราดูกันต่อไปนะคะ ค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะช่วงที่หมอกำลังอัดคลิปอยู่นี้นะคะ ถ้าดูนาฬิกานะคะ ดูนาฬิกาก่อน ก็อีก 5 นาที 3 ทุ่มค่ะ ซึ่งหมายถึงว่าอันเนี้ยจริงๆอ่ะมันเป็นเวลาที่เราจะต้องเตรียมตัวนอนใช่ไหมคะ แต่ปัญหาชีวิตค่ะก็คือว่าหลายครั้งนะคะที่เราเนี่ยตอนเย็นมันแบบว่าอืดๆไม่หิว แล้วตอนนี้มันดันมาหิว หรือว่ารับประทานอาหารนะคะ ก็คือผิดเวลานั่นเอง พูดง่ายๆก็คือว่าไม่ได้ใส่ใจเรื่องของกระเพาะอาหารเท่าไหร่นะคะ จริงๆแล้วดีที่สุดเนี่ยตอนเย็นเนี่ยเราจะต้องกินก่อน 6 โมงเย็นนะคะ ถึงจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีระบบของการเผาผลาญพลังงานย่อยอาหารที่ดีค่ะ ถ้าเรารับประทานหลัง 6 โมงเย็นไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันจะทำให้มีแนวโน้มค่ะ ที่จะสะสมเป็นไขมันเป็นส่วนเกินมากกว่า ดังนั้นดีที่สุดนะคะ จะต้องรับประทานอาหารในช่วงที่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนั่นเองนะคะ แต่กรณีแบบนี้ที่เกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นจริงๆด้วยนี่เลยค่ะ ก็คือว่าอย่างตอนนี้หมอดาวแสบท้องมากเลยค่ะ คือตอนเย็นมันไม่หิว แล้วบังเอิญว่าตอนนี้แสบท้อง ทำยังไงดีรู้สึกหิว อยากจะหาอะไรรองท้องในช่วงยามวิกาลเช่นนี้ ดังนั้นค่ะหมอดาวก็เลยนำเสนอเมนูนะคะ เมนูแรกนะคะก็คือนมถั่วเหลืองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนมถั่วเหลืองชนิดจืดไม่ผสมน้ำตาลนะคะ ก็เอาเป็นว่าไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรแต่หิวอ่ะ มันก็ยากเหมือนกันนะคะว่าถ้ามันหิวแล้วแบบไม่ได้กินเนี่ยชีวิตมันก็รันทดใช่ไหมดังนั้นค่ะนี่เลยถึงกระนั้นนะคะ ก็เลยเจาะกันเลยค่ะกินเลยค่ะนะคะขออนุญาตนะคะ ก็คืออย่างน้อยเนี่ยรองท้องก็เมนูแรกนะคะก็คือนมถั่วเหลืองชนิดจืดนะคะ ไม่ผสมน้ำตาล อย่างน้อยเป็นโปรตีนนะคะ ก็จะทำให้กินนิดเดียวก็อิ่มง่าย อันที่2ค่ะไม่ได้เตรียมไว้นะคะ ไม่ได้เตรียมไว้อยู่ในตู้เย็นค่ะ ก็คือกลุ่มเป็นพวกไข่ต้มนะคะ หรือถ้าเป็นโปรตีนอย่างอื่นได้ไหมนอกจากถั่วเหลืองเป็นไข่ก็ยังมีนะคะ โปรตีนอย่างอื่น เช่น โปรตีนจากไก่ โปรตีนจากปลา แต่ก็ต้องบอกว่ารับประทานให้พอหายหิว ให้พอมันไม่เสาะท้องแล้วกันเนาะ เพราะว่าจริงๆการรับประทานตอน 3 ทุ่มยามวิกาลนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ แต่คลิปนี้ค่ะตั้งใจเหลือเกินค่ะ ให้พวกเราเห็นเลยค่ะว่า ขนาดตัวหมอเองเนี่ยโอ้มันไม่ไหวเนาะ เราจะต้องรับประทานอะไรนะ ถ้ามันเกิดหิวตอนยามวิกาลก็คือ กลุ่มโปรตีนเป็นหลักนั่นเอง สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ อะไรบ้างนะคะ เช่นที่เป็นแป้ง เป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ เชิงเดี่ยว เช่นเป็นขนมปังขาวนะคะ อันนี้ตัวดีเลยค่ะ กินแล้วทำให้อ้วนได้ง่ายมากเลยเนาะ นอกจากนี้พวกผลไม้น้ำผลไม้อันนี้ก็ไม่ recommend นะคะ กินในยามวิกาลนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้หิวไม่รู้อิ่มด้วย เนื่องจากเป็นเรื่องของน้ำตาลฟรุกโตสไปอีกนะคะ ค่ะสำหรับ <laughs> สรุปค่ะสำหรับสรุปนะคะของวันนี้ก็คือว่าถ้าเกิดเราเนี่ยหิวขึ้นมา หรือว่าอยากรับประทานอาหารอะไรนะคะในยามวิกาลนะคะ แนะนำค่ะเป็นกลุ่มโปรตีนเป็นหลักนะคะ แล้วก็เป็นโปรตีนที่มีน้ำตาลน้อยที่สุดค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หมอดาวนะคะ แพทย์หญิงฉัตรดาว จางวางกรคุณหมอพริตตี้ต้องไปก่อนนะคะ ยังไงอย่าลืมติดตามกันนะคะบ๊ายบายค่ะฝันดีนะคะบ๊ายบายค่ะ